สวัสดีนะฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดู อยู่กับนิวนะฮะ
ไปค่ะ
YouTube ชื่อ Oxygen Official นะฮะ ฝากไลค์ Subscribe กันติดตามไปฟังเออของเรานะฮะแชร์ คอมเมนต์คุยกัน retweet ให้เราได้อยู่กับซีรีส์นี้ได้ไหมน่ารักเหลือเกินนะฮะ
วันนี้เรากลับมากับ Reaction นะคะ เรื่องรักใต้บรรทัด Battle of the Writers ค่ะ เป็นตัวอย่างเต็มๆ 5 นาทีเลยนะคุณผู้ชม ก่อนที่เขาจะเริ่มฉายจริงก็คือประมาณปลายเดือนกรกฎานี้
67 นะฮะ ก็ทางค่ายดูบันดีนำแสดงโดย น้องติวเตอร์น้องยีมไปร่วมโปรเจกต์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้จะเป็นจอมยุทธกัน
เป็นเรื่องราวของนักเขียนที่มาวุ่นมาวายมาวนมาเวียน
ก็กำกับโดยกูก้า แล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดด้วยที่ให้เราไปวุ่นวายมาวันนั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปดู EP 1 ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ฟังเขาเล่าเรื่องมาเล็กๆน้อยๆน่าดูมากเลยซีรีส์นี้ Trailer ออกมาแล้ว ไปดูกันก่อนว่า mood tone จะเป็นยังไงเดี๋ยวมากันต่อนะฮะ Trailerรักใต้บรรทัด Battle of the Writer นะฮะ
สัญญา
ใช่แล้วสิโอ้
นั่นใครอะ
มีลูกค้าโทรมาร้องเรียนว่ามึงไม่เหมาะกับงานนี้ว่ะ
ท่อน้ำแตกว่ะ น้ำท่วมห้องหมดเลย ก็ถ้ามึงทนไม่ได้ มึงก็ย้ายออกไป
คุณชายน้อยลอกลวงมาอย่างเป๊ะ
แต่ผมไม่ได้ลอกนะ
ลำดับต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญขั้นเทพของเราสือเออเย่นักเขียน มหาเทพ
หล่อมากทุกคนหล่อมาก
ผมมาถึงวันนี้ได้
ใครก็ได้ช่วยแมวหนูด้วย แมวหนูติดอยู่บนต้นไม้ค่ะพี่
ก็เพราะเขา
โอ้ย เอ้ย มันต้องมีเจ้าชาย
ว้าว
เพราะมีเขา
โซโล่
เลยมีสื่อเอ้ยเย่ในวันนี้
เพราะมีเขาเลยมีสื่อเอ้ยเย่ในวันนี้ กับตัวละครน้องก็คือต้องมีอะไรกันสักอย่างหรือเปล่า หรือตัดแกงอีกแล้ว สื่อเอ้ยเย่คุณทรายน้อย
แต่มันก็ไม่มีทางที่มึงจะไปรู้ความคิดของสื่อเอเย่ได้ใช่ปะ
กูยังคิดไม่ออกเลยว่าทำไมกูถึงเขียนพล็อตเดียวกันเป๊ะกับสื่อไอเย่
ตัวละครหลักในผลงานของเขาอะมันจะมีอะไรที่มัน
ก็เลยขึ้นว่าละเมิดลิขสิทธิ์
เหมือนกันอยู่
แสดงว่า
อย่างกับว่า
ใจเชื่อมถึง
เขากำลังตามหาใครสักคนมาตลอด
น้องคนนี้นี่น้องชื่ออะไรนะ
เจม
เออน้องเจม
กูมีวิธีที่ทำให้มึงได้เคลียร์กับเสือเย่แล้ว
อุ้ยแต่ตัวน่ารักมาก
มึงอะมาเล่นเกมกับกูเถอะนะถือว่าเป็นการละลายพฤติกรรม
ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากนะ
โว้
นักคัดลอกผลงานนั่นน่ะ
พี่วิว
กูเจอเขาแล้ว
คนในความทรงจำว่ะ
YX ได้เชิญนักเขียนชายยอดนิยมทั้ง5คนมาร่วมใช้นามปากกาในตาพิศวงเพื่อเขียนนิยายวาย
พวกเรากลุ่มในตาพิศวงได้เปิดตัวในวงการนิยายวายอย่างเป็นทางการแล้ว
อ๋อทุกคนเป็นนักเขียน
ว้า
เอก็เท่
ก็เป็นตัวละครในนิยายเรื่องหนึ่ง
ติวเตอร์ ติวเตอร์โอ้โหจึงมาก
เฮ้ย
แปลกนักทำไมข้าอยากฆ่าเจ้าแต่กระบี่กลับ
เพราะว่ากระบี่
กำลังภายในเหรอ ใคร
ทำไมเป็นเจ้า
นี่เป็นจอมมารเหรอ แรงมาก
จะจูบกันเหรอ
เจ้าทำอะไรน่ะ
อะไรอ่ะ จูบกันได้ไง
งั้นบทเสิร์ฟของหลานเจิ้นอ่ะผมยกให้คุณเขียนแล้วกัน
ผมกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีอะดิ
เฮ้ย
คุณชายน้อยที่ผมรู้จักอ่ะ เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดในโลกเลย เชื่อผมสิ
โอ้ย ให้กำลังใจวิว
แต่เสือเย่เป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ผมนับถือเขาหลังเข้ามาทำงานสายนี้ผมชมแบบจริงใจนะเนี่ย
ถ้าคุณไม่อยากเป็นบก.ให้ผมก็ไม่ต้องเป็นก็ได้แต่อย่าทำตัวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายได้ไหม
น่ารักกันจังเลยอ่ะพี่มา
เป็นบก.เหรอ ทำไมอ้อนจังเลย
มีความสุขมากใช่ไหมที่เห็นผมเป็นไอ้โง่สนุกมากใช่ไหมที่เรื่องความรู้สึกของผมอ่ะ
ผมชอบคุณจริงๆผมแค่อยากจะบอก
ผมได้ยินทั้งหมดเลยนะ
โอ้
ผมอาจจะไม่เหมือนกับคนที่คุณคิด
อบอุ่น
โอ้
ผมชอบคุณ
โอ้ น่ารักเกิน
ถ้าผมจำเรื่องราวตอนเด็กไม่ได้ คุณจะเสียใจไหม
เจอกันตอนเด็ก
เพลงพอมาก
เขาชื่อจริงจัง
ถ้างั้นคุณก็มาเขียนเรื่องราวของคุณในชีวิตจริงของผมสิ
ตัวแม่ อ๋อมีเวอร์ชันไทยด้วยว่ะแต่เวอร์ชันจีนเขาว่านะ
จะชอบเวอร์ชันไทยอุ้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 ย
ว้าวใช้พลังยุทธแบบผิด อุ้ยเสียงกูเชิง ไป
ข้าหาเจ้าพบแล้ว
โอ้ดีจัง ซื้อเย่
ครูก้าบอกว่า
ไม่ไรดี
part จีนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พอเขาจินตนาการในหนังสือเนี่ยมันคือการเล่าไปแบบนั้น
มันก็ต้องเล่าให้คนดูเห็นภาพหน่อยสิ
แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะก็อยู่กับประเทศไทยนี่แหละส่งอาหารอะไรกันอ่ะ
ขอเดาว่าอาจจะเคยเจอกันตอนเด็กๆหรือแบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาพูดว่าตามหากันเจอกันแล้วอะไรอย่างงี้มีการสื่อใจถึงกันมีการตามหากันถ้าไม่ได้ล้ำขนาดว่ากลับชาติมาเกิดก็น่าจะแค่เคยเจอกันตอนเด็ก
อ้าวเหรอ ครูก้าก็เล่าไว้หลายอย่างเดี๋ยวตามไปดูได้ที่ติ่งติ๊งคลิปอยู่แถวนี้แหละ
ๆใช่
นี่คือเดินลงเดี๋ยวเจอ
แอบไปได้คุยกับผู้กำกับมาเรื่องของการทำงานแซบลืม เป็นยังไงพอเห็น mood and tone ของซีรีส์
ก็แปลกใหม่ มันก็ดูแปลกตาดีเนาะ TutorYim ของฉัน
กลายเป็นจอมยุทธซะแล้วอย่างงี้
โอ้ แล้วใน part ของคนไทยก็หล่อเหลากันเหลือเกิน
ทำไมดูอันนั้นมีแต่หล่อเหลือเกินหล่อมากหล่อเหลือเกินนั่นวนอยู่เท่านี้ล่ะคุณพี่
ก็มันจุดเด่น
ก็แปลกใหม่สำหรับวงการวายของเรา เพราะว่าเรายังไม่เคยกลายเป็นจอมยุทธมาก่อน เชียร์นะกัน ขอให้โด่งดังขอให้ทุกคนดูแล้วชอบปัง
เอาจริงอะเราสองคนไปดูมาแล้ว EP 1เห็นฟิล์มการแสดงแล้วแหละว่า TutorYim เล่นเป็นธรรมชาติมาก พอเป็นบทเด่นเนาะเป็นเรื่องนี้เป็นพระเอกนางเอกกัน ก็มีการดึงความเป็นตัวเองออกมาได้อย่างแทบจึ้ง
จะเตือนทุกคนไว้เพราะว่าอย่างที่เห็นน่ะ mood and tone มันจะมีความเป็นซีรีส์จีนหน่อยๆ มีความเป็นจอมยุทธแล้วก็การเล่าเรื่องที่อาจจะไม่คุ้นชิน
เปิดใจค่อยๆดูว่าเขาเล่าเรื่องอะไรอยู่ ก็ดูได้ก็ไม่ได้ถึงกับติดขนาดนั้นสนุกอยู่
แต่ในมุมของเราที่เราดูซีรีส์เยอะอะทั้งไทยทั้งเกาหลีทั้งจีนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ joy อยู่ไม่ได้แย่เลยมันเป็น
สนุกอยู่สนุกอยู่
signature ของการเล่าเรื่องแบบจีนนะทุกคนถ้าใครดูซีรีส์จีนอาจจะรู้ว่าการเล่าแบบค่อยๆเล่า การเล่าช้าๆค่อยๆเล่าเนื้อเรื่องอาจจะยืดไปบ้างอะไรเงี้ยลองดูก่อนจะได้รู้ว่าเอ้ยมันตรง type เราไหมเราโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่เลือกมาดู reaction ของเราแล้วก็ฝากให้กำลังใจเราด้วยทำ reaction ตัวเล็กตรงนี้ก็มาคุยกันได้ว่า TutorYim หล่อเพียงใดหรือว่าคนอื่นด้วยโอ้โหมีตั้งหลายคู่เนี่ยเป็นแฟนใครใครเดียวกันได้ทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยมาก
ไม่เอามานี้จริง
ๆเนอะแล้วก็ฝาก
แล้วก็ถ้าอยากดูซีรีส์เต็มหรือว่าแบบเชียร์คู่ไหนอะไรยังไง หรือจะแนะนำอะไรก็พิมพ์ไว้ได้นะทุกคนอ่านตลอดอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ก็ฝาก retweet เผื่อเราด้วยนะฮะ ให้แท็กนิวนอนดูให้ดูอยู่กับซีรีส์นี้นะฮะน่าชื่นชม น่ารอดูอีกเรื่องหนึ่งเลย ฝาก Oxygen Official ช่องนี้นะฮะทำ reaction ไหมไลค์ subscribe กันติดตามไปฟอร์มือของเราตามกันไว้นะฮะ แชร์ปั่นวิวนะฮะ เราจะกลับมาใหม่กับซีรีส์อะไรในจักรวาลซีรีส์วายที่มากมายส่งท้ายสิ้นปีแบบนี้นะ วันนี้นิวนอนดูลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย